Mari-P Channel เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน add QR Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ บทรักอัคคีตอนที่3ลงอ่าง ด้านพอใจ เอ้ย จะปี๊ดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไปได้ยังบนนานโคตรเลย เอามาทั้งคืนจะไปอาบน้ำ ไม่ได้ ไม่ให้ไป ฉันจะบ่นให้หูชาไปเลยเฮียทำแบบนี้ได้ยังไง จะไปยากอะไรก็แค่เดินไปบอกว่า Sleep with me ฟรี Wi-Fi สนใจอยากได้ Wi-Fi ซีดเบาๆได้ Wi-Fi แบบฟินๆเลย นั่นยังจะมายิ้มอย่างภูมิใจอีก การกระทำที่ไม่มีความรู้สึกผิดนี้ มันยิ่งทำให้ฉันหัวร้อนขึ้นอีก จนบ่นเขาต่ออีกยาวยืด ดูเหมือนคนฟังจะทนไม่ไหว รวบฉันขึ้นมาพาดบ่า แล้วเดินตรงเข้าไปในห้องน้ำทันที เฮียทำอะไรอ่ะ พาฉันเข้ามาในนี้ทำไม สิ่งเดียวที่ไม่กลัวเลยในสมอง คือไม่กลัวเขาปั้ม มันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆ แต่ที่กลัวคือกลัวเขาแกล้งเน่ะ ร่างของฉันถูกวางลงในอ่างอาบน้ำแล้วเอาฝักบัวฉีดน้ำใส่จนตัวเปียกปอนไปหมด พอฉันจะปีนออกจากอ่างอาบน้ำก็ถูกคนตัวใหญ่กดลงให้นั่งอยู่ในอ่าง แล้วตัวเองก็เข้ามานั่งอีกฝั่งของอ่าง โดยที่ตัวเองไม่ขออนุญาตคนที่มาอยู่ก่อนอย่างฉันเลย อ่ะ ด่ามาจะฟัง เฮียเล่นอะไรเนี่ยเปียกหมดแล้วอะ แต่เขาไม่ได้ตอบฉัน หยิบฝักบัวขึ้นมาฉีดน้ำใส่หน้า เพื่อที่จะให้ฉันเงียบ พอจะอ้าปากก็ถูกฉีดน้ำใส่อีกเอ้ยไหนบอกว่าให้ด่าไง หายหัวร้อนบ้างมา เฮ้ยนั่งเนี่ยแหละ เธอเปียกเฮียก็เปียกหายกัน พูดออกมาแล้วยิ้มหมายถึงอะไรอ่ะ ปีนี้เฮีย29แล้วนะ เล่นอะไรเป็นเด็กไปได้อ่ะ เฮีย นี่บ้าน อย่าให้หญิงเข้ามามั่วซั่วได้ไหม พาแฟนมาฉันไม่ว่า แต่ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่ต้องเอาเข้ามา มันไม่ดีต่อใครเลย แล้วไอ้ Sleep with me ฟรี Wi-Fi อันนี้ก็ไม่เอา ไม่กลัวติดโรคบ้างหรือไง เฮ้ย ฉันป้องกันนะเว้ย แล้วเฮียคีก็กวักน้ำใส่หน้าของฉันซะงั้น เฮียมาสาดน้ำใส่ฉันทำไมเนี่ย เด็กๆว่าเธอน่ารำคาญแล้วนะ โตมาน่ารำคาญกว่าเยอะเลย เด็กๆน่ารักกว่าตอนนี้เยอะ แล้วเฮียคีก็กวักน้ำใส่หน้าฉันอีกครั้ง เล่นอะไรเป็นเด็กเลย ด่าต่อไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นแน่ๆเฮ้ยคนหน้ามึนเนี่ยจะฟัง ก็คงฟังไปนานแล้ว เปลี่ยนเรื่องคุยก็แล้วกัน นี่ รู้มะ เฮียดังใหญ่แล้วนะ เมื่อวานโซเชียลตามหาตัวเฮียกันให้ควักเลย ทั้งหนังสือพิมพ์สื่อออนไลน์พูดถึงแต่เรื่องของเฮียน่ะ ก็เฮียเป็นคนดึงดูดก็เงี้ย เธอเนี่ยเปียกน้ำแล้วยิ่งเหมือนเป็ดนะ แล้วคนที่มั่นหน้ามั่นโหนกก็ยักคิ้วให้ฉัน เป็ดที่ไหนสวยขนาดนี้ ฉันเชิดหน้าโชว์ความสวยที่มีอยู่ เฮ้ย คนอะไรชมตัวเองทุเรศชะมัด ฮีคีทำหน้าอีใส่ฉัน ทั้งที่ตัวเองก็เพิ่งจะชมตัวเอง อะไรอ่ะ ตัวเองยังชอบชมตัวเองเลยว้าไม่ยุติธรรมเลย บอกเลยนะ ในโลกนี้จะมีคนหลงตัวเองที่สุดก็เฮียนี่แหละ จะมาว่าฉันไม่ได้นะ ฉันสวยเป็นปกติอะ มือใหญ่เอื้อมมากดหัวฉันทิ่มลงไปกับน้ำแล้วปล่อยทันที เฮ้ย จะฆ่ากันหรือไง มาจับเรากดน้ำเนี่ย พอขึ้นมาจากน้ำได้ฉันก็ด่า กลับด่าไม่ลงเพราะเขากำลังถอดเสื้อ ถอดเสื้อที่เปียกออก ให้เฮียออกไปอยู่โรงแรมดีมะ ถ้าเธออยากได้พื้นที่ส่วนตัว เรื่องยังว่ากับผู้ชายมันเป็นของคู่กันนะ ถ้าเธอไม่โอเคเฮียจะออกไปอยู่ข้างนอกเอง มีอะไรก็โทรหาเฮียเอา แล้วจะรีบมาขี้เกียจฟังเธอบ่นแล้ว ออกไปอยู่ข้างนอกงั้นเหรอ ทำไมล่ะ แค่ไม่พาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มา แต่แฟนเข้ามาได้นะ ทำไมถึงอยากออกไปอยู่ข้างนอกล่ะ ถ้าเฮียไป ฉันก็ต้องอยู่คนเดียวสิ ไม่ได้อยากอยู่คนเดียว แต่ถ้าเฮียไป ชีวิตฉันอาจจะสงบสุขนะ ฉันได้แต่มองผู้ชายตรงหน้าที่นั่งอยู่ในอ่างด้วยกัน ถ้าไม่กลับบ้านบ้างในบางทีก็คงโอเคใช่ไหมล่ะ อย่ามาทำหน้าเป็นเป็ดหงอยนะ มันตลกนะ แล้วหัวของฉันก็ถูกจิ้มลงน้ำอีกที โอ๊ย 29 แล้วนะ จะทำอะไรตามใจแบบนี้ไม่ได้นะ หน้าก็ออกจะหวาน ตาก็ออกจะแบ๊ว แต่นิสัยเฮียนี่มันไม่น่ารักเลย ชิบหายแล้ว เผลอพูดคำต้องห้าม คนตัวใหญ่พุ่งเข้ามาหาฉันที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของอ่างเอ้ย เขาค่อมฉันเอาไว้ในอ่างอาบน้ำ ฉันดันลืมไปว่าเขาไม่ชอบ หาเรื่องตายจริงๆ มองแบบนี้ มัน แบบนี้มัน เฮียหน้าหวานจริงๆอ่ะ ควรจะยอมรับความจริงได้แล้วนะ ทำตัวโหดแค่ไหน แต่มันก็ยังหวานอยู่ดี แต่งหญิงออกมาสวยกว่าฉันอีกละมั้งเนี่ย เฮียควรจะยอมรับความจริงสิ เอ้ย ไม่กล้าสบตาเลย คนที่พูดกันแบบนี้โดนยัดเยียดความเป็นผัวทุกคนนะจะบอกให้ อย่าให้ได้ยินอีก อย่าหาว่าไม่เตือนนะ แต่เฮียควรจะยอมรับความจริงอะหน้าหวานก็ใช่ว่าไม่ดีดาราเยอะแยะก็หน้าหวาน ไม่เห็นจะมีใครเขาแคร์เลย ฉันพยายามพูดให้เขาหายโกรธ บางทีเธอก็ควรจะรู้จักเงียบซะบ้าง ใบหน้าของคนตรงหน้าพุ่งเข้ามาหาฉัน สายตาที่จ้องมองมาที่ฉัน ตอนนี้ มันมองมาแค่ฉัน อย่ามาทำลายความพยายามของฉันนะ ไม่มีแรงจะปฏิเสธเลย ผลักเขาออกสิพอใจ หันหน้าหนีสิพอใจ ทำสิพอใจ ใกล้เข้ามาแล้วนะ ใกล้เข้ามาแบบนี้ มันทำเอาฉันใจสั่นเลย อยากจะหลับตาลง แต่ก็อยากจะเห็นเขาใกล้ๆด้วย อยากให้เฮียจูบหรือไง แต่ขอโทษนะ สิงโตมันไม่กินเป็ดนะ คนตรงหน้ากระตุกยิ้มน้อยๆที่ทำให้ฉันเงียบได้ ก็จะกลับไปอยู่ที่ขอบอ่างฝั่งตัวเอง ฉันค้างอยู่แบบนั้น เพราะตัวเองทำอะไรไม่ถูกเลย อย่านะพอใจ อกหักกับผู้ชายคนเดียว32 ครั้งก็โคตรโง่แล้ว มีครั้งที่33นี่ โง่ แบบใช้ไม่ได้แล้วนะ ต้องมีเขาและกินหญ้าแล้ว อึ้ง อึ้ง อึ้งไปเลย ออกไปได้แล้วไปเฮียจะอาบน้ำ และอย่าอ้าปากด่าออกมาเลยนะ ไม่งั้นจะอุ้มลงมาในน้ำอีก นี่แค่เตือนนะยีเป็ด ทำไมเขาทำแบบนี้ ทำแบบนี้แล้วยังทำตัวปกติได้เหรอ ฉันวิ่งออกจากห้องน้ำด้วยตัวที่เปียกโชก ฉันหนี ฉันไม่ได้กลัวว่าเขาจะปั้มฉันหรอกนะ ถ้าเขาทำกับฉันแบบที่ทำแบบเมื่อกี้บ่อยๆ ฉันกลัวว่ากำแพงที่ฉันสร้างเอาไว้ตลอด2 ปีจะพังลงมา เริ่มไม่สนุกแล้วสิ ฉันจะทำยังไง3 เดือนมันไม่สั้นเลยนะ พี่ไทม์ calling สายสนทนา ทำไมเพิ่งรับอะคะ พี่โทรหาตั้งหลายสายแน่วันนี้เรามีนัดกันนะ พี่โทรมาเตือนนะกลัวเธอจะลืม ไม่ลืมค่ะ พี่เนี่ยโทรเข้ามาเหมือนรู้ใจเลยอะ รู้ใจอะไรคะ ไหนบอกมาสิ รู้ว่าตอนนี้ฉันต้องการพี่แค่ไหนไง นั่นสินะ ฉันมีแฟนแล้ว ถ้าฉันคิดแต่เรื่องของเฮียคี เฮียคีก็จะมีตัวตนมากขึ้น ฉันเอาเวลาไปคิดเรื่องแฟนฉันดีกว่า รู้ว่ากำลังคิดถึงยังไงล่ะคะ คุยไปแต่งตัวไป พี่ไม่ว่าฉันใช่ไหมไม่งั้น พี่ได้รอฉันนานแน่ๆเลยล่ะค่ะ เราคุยกันเรื่องสัพเพเหระคุยกันเรื่องต่างๆ แล้วมันก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลยจริงๆ เราคุยกันเรื่องความชอบ คุยกันเรื่องการงาน เราคุยกันถึงเรื่องข่าวเมื่อวาน แน่สีหน้าเฮียคี ติดเทรนด์ทวิตเตอร์แถมยังแชร์กันเต็มฟีดเฟซบุ๊กเลย ดังกันชั่วข้ามคืนเลย เอาซะงานของฉันเป็นงานเปิดตัวตัวเองไปเลย แถมยังมาปังเป็นพลุแตกอีก สงสัยพี่ชายฉันจะดังแล้วล่ะค่ะ แล้วพี่ชายอีก2 คนหล่อแบบนี้เลยไหมไฮโซหล่อแบบนี้พระเอกแบบพี่อยู่ยากแล้วนะ จะบอกว่าพี่ชายอีก2 คนก็ไม่ได้ต้องบอกว่าพี่หนึ่งน้องหนึ่ง <laughs> ก็หล่อแบบนี้ทั้งบ้านนะคะ แล้วก็จะไม่ปกติทั้งบ้านเลย ถามทำไมอะคะ อยากเป็นพี่น้องกับฉันเหรอ ไม่เอาอยากเป็นที่รักนะคะ อุ้ยจีบเก่ง ฉันคุยโทรศัพท์ไปแต่งหน้าไปเขินไปแหม ขอหน่อยเถอะนะแฟนคนแรกตอนอายุ 27อ่ะ ไหนจะความจีบเก่งของพี่ไทม์อีก เอาจริงๆ ฉันชอบพี่ไทม์อ่ะ เราคบกันมา3 เดือนเองนะ แถมตัวเองยังใจง่ายๆ เจอกันแค่2 อาทิตย์ก็ยอมคบกับเขาแล้ว พอเขากลับไทย เราก็ติดต่อกันเรื่อยๆ เขาน่ารักมากเลยนะ จะไปไหนก็โทรบอก จะทำอะไรก็โทรบอก โทรมาอย่างสม่ำเสมอทุกวันเลย เป็นไงคะเล่นละครกับเฟย์ฉันดูด้วยนะเรื่องนี้ติดมากเลย แฟนคลับพี่ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ค่ะ <laughs> ฉันแฟนคลับเฟย์นะ โหยใจร้ายมากอะรีบแต่งตัวเลยค่ะ พี่ไปรับวันนี้ บอกเลย พี่จองโต๊ะร้านหนึ่งไปอร่อยมาก ไม่ลองแล้วจะเสียใจ พี่ขอวางสายก่อนนะ <laughs> ค่ะ มาถูกไหมคะ เมื่อคืนมาส่งฉันแค่ครั้งเดียวเองอะ ถูกค่ะ บ้านแฟนตัวเองไปไม่ถูกได้ยังไง <laughs> น่ารักจังเลย ค่ะ รีบมานะ จบการสนทนา กินข้างนอกเขาไม่กลัวเป็นข่าวเหรอ ฉันคิดว่าการเป็นดาราจะยุ่งยากมากกว่านี้ซะอีกนะ ก็ยังดี มีเวลาให้ฉันแบบนี้ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าเราห่างกันมากนัก หรือตั้งใจว่าจะคบเราอย่างเปิดเผยอยู่แล้ว แต่เอาจริงๆ ฉันอยากคบกันแบบเงียบๆมากกว่า ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว แล้วความรักก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะ พอหลังจากนั้นไม่นานพี่ทามก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้าน ฉันเลยวิ่งออกไปเปิดประตูให้แขกที่มาเยือน แล้วก็เชิญเข้ามารอในบ้านก่อน เพราะยังแต่งตัวไม่เสร็จดีเท่าไหร่ ว้าว ปอร์เช่สีแดงเชียว รถเฮียคีเขานะคะ รายนั้นอะไรที่เป็นสีแดงหรืออะไรที่ดึงดูดสายตาสาวๆได้เขาเอาหมดนั่นแหละ พี่ชายของพอใจเนี่ยรสนิยมดีฮะ รวยน่าดูเลย อันนี้คำชมใช่ไหม ตอนนี้ไม่ใช่แค่คนที่ดึงดูดสายตา ขนาดรถที่จอดเอาไว้เฉยๆยังดึงดูดสายตาของคนที่เดินผ่านเลย ฉันขอให้พี่ทามรอฉันอยู่ที่โซฟาสักครู่ แล้วขอตัวไปเก็บกระเป๋า แต่วันนี้พอใจน่ารักนะ ไม่บอกไม่รู้เลยว่าอายุ 27 นึกว่า 20 ต้นๆ ใครจะอยากแก่คะพี่นั่นแหละแก่ ฉันยิ้มให้พี่ทามแล้วเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อเก็บกระเป๋า แล้วถูกพี่ทามกระตุกเข้าที่แขนอย่างแรงจนเซล้มไปบนตักเขาเลย โอ้ยเทคนิคแพรวๆฮะ เห็นละครทุกเรื่องต้องมี ไม่นึกว่าแค่ดึงแขนเบาๆจะทำให้ล้มลงในท่านี้ได้จริงอะ แก่แล้วรักหรือเปล่าล่ะ ไม่สิ รักอาจจะเร็วไป แก่แล้วชอบหรือเปล่า ต้องตอบแบบนางเอกไหมคะ ต้องอายด้วยหรือเปล่า แต่ฉันไม่ใช่ซะด้วยสิ พี่คิดว่ายังไงคะ พี่คิดว่าฉันชอบพี่หรือเปล่า เธอเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาจริงๆเลย ดูลึกลับ น่าค้นหาน่ะ A secret make a woman woman ความลับทำให้ผู้หญิงเป็นผู้หญิงนะคะ ฉันใช้นิ้วลูบเบาๆที่ปลายจมูกของพี่ทาม ค้นหาฉันสิคะ ช่วยทำให้ฉันรักหน่อย ฉันมองตาของคนที่นั่งตัก แล้วยิ้มออกมาน้อยๆ ในจังหวะที่ฉันจะลุกขึ้นจากตักของพี่ทาม ฉันกลับถูกเขาดึงลงมาประกบริมฝีปากโดยไม่ทันได้ตั้งตัว มันสร้างความตกใจให้ฉัน จูบเหรอ ฉันรีบดันเขาออก เยเป็ดเอ้ย ไปบนห้องดีกว่านะ เฮียนัดสาวไว้อาจจะกลับดึก ยังไงมีอะไรก็โทรมาแล้วกัน ยังไงวันนี้เธอมีแฟนดูแลแล้วเฮียคงไม่ต้องห่วงใช่ไหมอ๋ออย่าลืมป้องกันด้วยล่ะ เฮียเห็นเหรอ พอพูดจบเฮียคีก็ฮัมเพลงคงกุญแจรถแล้วก็เดินออกจากบ้านไปทันทีเลย พี่ขอโทษนะพอใจ พอใจมีแรงดึงดูดที่ประหลาดอ่ะมันทำเอาพี่คุมตัวเองไม่ได้เลย เธอไม่รังเกียจพี่ใช่ไหม ฉัน ขอตัวไปเก็บกระเป๋าก่อนนะคะ ใช่ ฉันไม่ได้รังเกียจ แต่ฉันก็ไม่ได้ชอบไง แล้วยังมาจูบให้เฮียคีเห็นแบบนี้อีก เขาจะคิดว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันกำลังเป็นอะไร แฟนกันจูบกันก็ไม่เห็นแปลก ฉันกำลังกังวลอะไรอยู่เนี่ย แล้วเฮียคีเห็น ก็เห็นไปสิ งั้นเหรอ จริงเหรอ แล้วทำไมความรู้สึกอยากจะให้พูดว่าอย่าทำตัวแบบนี้สิ หรือไม่ก็คุณทำอะไรน้องผมน่ะ หรือไม่ก็แตะน้องฉันแกตาย อยากให้มันเป็นเหมือนแต่ก่อน ไหนบอกว่ามาเพื่อปกป้องฉันไง ไม่เห็นจะปกป้องฉันเลยสักนิด นี่ฉันกำลังเป็นอะไรไปเนี่ย จะทำยังไง ถ้าสมองกับหัวใจทำงานสวนทางกันแบบนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วสิคะพอใจ ถ้าหนูจะสับสนแบบนี้แล้ว เฮ้ย คู่นี้เล่นยากกันอยู่เหมือนกันนะ จะให้มารักกันเลยก็คงไม่ได้ เพราะทั้งคู่มีสเปซที่กว้างมาก เพราะว่าพื้นเพทั้งคู่โตมาด้วยกัน ไหนจะเรื่องแฟนของพอใจอีก คุณผู้ฟังต้องมาช่วยลุ้นแล้วล่ะค่ะว่าคู่นี้จะลงเอยกันยังไง แค่นี้ก็กัดกันทุกตอนแล้วเฮ้ย สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เม Book Market หรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะ